สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ คลิปนี้นะครับจะเห็นว่าผมเอาแหวนประกับล็อกใบหินเจียเนี่ยมาทำการผ่าตรงรูให้มันเป็นร่องสองร่องตรงข้ามกันนะครับ แล้วเราจะผ่าตัวแหวนล็อกหินเจียเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไรนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวตามมาดูกัน บางคนนะครับผมได้ใช้งานพวกเครื่องเจียร์ทำงานนอกสถานที่บ่อยนะครับ และบางทีเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์แหวนล็อกใบหินเจียเนี่ยมันแน่นนะครับ หมุนไม่ออก ลองเอาออกหลายวิธีก็เอาไม่ออกนะครับ ประแจสำหรับการเอามาขันเนี่ยก็ไม่มีนะครับ ไม่ได้เอามาหรือว่าลืมนะครับ การที่เราผ่าตรงรูของแหวนประกับล็อกใบหินเจียนะครับ บางทีเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยเอาแหวนล็อกเนี่ยออกได้ เราอาจจะหาเอาตะปูนะครับมาใส่ไปในร่องที่ผ่านะครับ แล้วก็ทำการงัด ออกแรงสักหน่อยนะครับ ก็ช่วยให้แหวนล็อกเนี่ยออกได้ หรือใครมีตะไบหรือว่าแผ่นเหล็กที่พอยัดเข้าในร่องได้นะครับ แล้วเราก็ งัดตะไบหรือว่าแผ่นเหล็กเนี่ยหรือว่า ถ้าเรามีไขควงนะครับ เราเอาไขควงปักแบนนะครับ ใส่เข้าไปในร่อง ก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถงัดเอาแหวนล็อกที่แน่นเนี่ยออกได้ นี่ก็เป็นประโยชน์ง่ายๆนะครับ ของการที่ได้ทำการผ่าร่องแหวนล็อกใบหินเจีย แล้วเมื่อเราเอาแหวนล็อกที่เราผ่าเนี่ยมาทำการล็อกใบแล้วก็ลองเปิดเครื่องเจียร์ดูนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ทำให้ศูนย์ถ่วงของตัวเครื่องนี่เสียด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ก็เลยมานำเสนอไอเดียดัดแปลงแหวนล็อกใบเจียให้ใช้งานตอนฉุกเฉินได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ